ในทุกๆเช้า แสงตะวันกำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้า เรือลำน้อยที่ล่องลอยอยู่ในทะเล กลางคืนอันเหน็บหนาว กำลังขึ้นสู่ฝั่ง ขยับเข้ามาทีละนิด ฝูงชนใจดีช่วยกันนำเรือขึ้นสู่ฝั่ง ชาวประมงได้ปลามาเลี้ยงครอบครัวและสำหรับขาย มีทั้งปลากระเบน มีปู และอื่นๆอีกมากมาย และในทุกๆเช้าก็จะมีแม่ค้ามารับซื้อปลาที่ชายฝั่ง วันนี้พี่น้องชาวประมงได้ปลาแมวหรือปลาเมาจำนวนเยอะมาก เราไปดูการตีปลาออกจากอวนกันนะคะ นี่เรือลำนี้ก็ได้ปลาเมาประมาณห้าร้อยกิโลนะคะ ปลาเมาเขาจะทำปลาป่นหรืออาหารสัตว์ค่ะ บริษัทมารับซื้ออีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็คือความสมบูรณ์ของท้องทะเล อยู่ที่เราจะเลือกปฏิบัติ ไม่กินปลาเล็ก ไม่กินปูไข่นอกกระดอง ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกันดูแลแค่นี้เราก็จะมีทรัพยากรที่ยั่งยืนค่ะ